ผมขอถือโอกาส กราบเรียนท่าน พี่น้องชาวกรรมกร ผู้เป็นกำลังสำคัญในการที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศเจริญพัฒนา ทั้งหมดทั้งสิ้นทุกท่านที่เข้าร่วมประชุมในหอประชุมนิด้าแห่งนี้ ถือโอกาสนี้ทักทายท่านพลโทประสิทธิ์นวาวัฒน์ นายทหารประชาธิปไตย รวมทั้งคณะที่ผมไม่มีโอกาสพบที่อาจจะกลับไปแล้ว ท่านชิงชัยมงคลธรรม คุณวิโรจน์พูลสุขได้กรุณา แจ้งให้ผมได้ทราบว่าวันนี้เป็นวันที่ แล้วก็ของโลก ผมถือว่าวันกรรมกร ของโลกเนี่ยซึ่งเขาเรียกว่าเมเดย์หรือวันที่1 พฤษภาคมทุกปี ไม่เฉพาะที่เราจัดกิจกรรมแห่งนี้ที่นี่เท่านั้น จะมีการจัดกิจกรรมอยู่ทั่วโลก แต่ความสำคัญความแตกต่างนี่จะแตกต่างกันไป ระหว่างวงการกรรมกรของไทยกับวงการกรรมกรของโลก ผมถือโอกาสให้เกียรติกับท่านทั้งหลายกับพี่น้องชาวกรรมกรของประเทศไทย โดยการเชิญท่านอาจารย์วันชัย ไปออกรายการคืนนี้ ที่ MV Bangkok Today เวลา 4 ทุ่มครึ่ง ก็เรียนเชิญทุกท่านได้ติดตามว่าเราจะมีการพูดคุยกันเรื่องอะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆก็คือว่า เราถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของกรรมกร เป็นวันสำคัญของชาติเป็นวันสำคัญของโลกด้วย ผมตั้งใจว่าเราจะมีการสดุดีพี่น้องชาวกรรมกรผู้ใช้แรงงาน ทั่วประเทศและทั่วโลก เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันเดียวที่มีการพูดถึงเรื่องความสำคัญอันนี้ เกิดจากชัยชนะที่เกิดขึ้นจากการต่อสู้ของพี่น้อง ชาวกรรมกรผู้ใช้แรงงานทั่วโลก ที่ประกาศชัยชนะเมื่อวันที่1 พฤษภาคม 2433 ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นวันประกาศ ชัยชนะตรงนี้แล้วก็ทำให้วันนี้เป็นวันสำคัญของโลกทีเดียว ผมจึง ปฏิเสธไม่ได้หลังจากได้รับเกียรติจากคุณวิโรจน์พูลสุข คุณนิคมกับท่านอาจารย์วันชัยท่านชิงชัยก็บอกว่าวันนี้จะมีการชุมนุมกันที่นิด้า ที่ผมอยากมานิด้าก็ มีความในใจประการหนึ่งมีความปรารถนาที่อยากเจอท่านอาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์บังเอิญท่านก็คงไม่อยู่ ความจริงตั้งใจจะมีโอกาสได้คุยกับท่านอาจารย์ดร.ธีรพัฒน์ด้วย เพราะว่ามีหลายเรื่อง บุคคลสำคัญทั้งสองท่านเนี่ย ขณะนี้ก็อยู่ในแวดวงของผู้ ถืออำนาจรัฐ ผมเรียนอย่างนั้นกันแล้วกัน คือผู้ที่อยู่ในแวดวงของอำนาจที่ยึด ครองประเทศอยู่ในปัจจุบัน ผมหวังว่าถ้าท่านเหล่านี้ได้ร่วมในกระบวนการที่ให้ความสำคัญต่อชาวกรรมกร ชาวแรงงาน ผมคิดว่านี่คือแรงผลักดันที่จะนำไปสู่อนาคตที่สดใส ทำให้ประเทศไทยเป็นมหาอำนาจของโลกได้อย่างแท้จริง แต่ที่ผ่านมาผมเรียนท่านอย่างนี้ การที่ผมได้ศึกษาเรื่องการพัฒนาประเทศ ผมเคยทำงานในองค์การที่ชื่อว่า UNCRD ชื่อภาษาอังกฤษว่า United Nations Center for Regional Planning Development ก็คือศูนย์พัฒนา ศูนย์อบรมการพัฒนาผู้นำในประเทศกำลังพัฒนาทั้งหลาย เพื่อให้นำไปสู่การเป็นประเทศเจริญพัฒนา เป็นองค์การ สหประชาชาติองค์การหนึ่ง ผมทำงานอยู่ที่นั่นเป็นเวลา1 ปี ก่อนที่จะ มีโอกาสได้ไปทำงานในสภารัฐสภาของอเมริกาอยู่อีกปีเศษ ได้ไปรู้กระบวนการของประเทศประชาธิปไตยเขา ก็ได้มีความชื่นชม กับการพัฒนาเขาว่า ในการพัฒนาของประเทศอุตสาหกรรมทั่วโลก ที่เป็นสมาชิกของประเทศ OECD OECD นี่คือสมาคมของประเทศพัฒนาแล้วทั้งหลายในโลก ล้วนแล้วแต่เขาให้ความสำคัญต่อพลังของกรรมกร ก็คือในสังคมอุตสาหกรรมนี้มันจะมีผู้ลงทุนกับมีผู้ เป็นปัจจัยสำคัญของการผลิตก็คือคนทำงาน ก็คือพวกเรา คือคนอย่างพวกเรา เพราะฉะนั้นถ้าขาดปัจจัยทั้งสองอันนี้มาประกอบกันแล้วเนี่ย โอกาสที่จะทำให้ประเทศหรือให้ชาติบ้านเมืองเจริญพัฒนาเป็นมหาอำนาจได้เนี่ยไม่มี วันนี้ประเทศที่เจริญใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้น หลังจากไทยไม่ช้าไม่นานนี่ประมาณสัก10 ปี ย้อนหลังไปถ้าท่านเคยไปที่กัวลาลัมเปอร์ ซึ่งวันนี้มีพุทธจายา มีเมืองหลวงใหม่ ซึ่งจะเห็นว่าเป็นประเทศที่ ผมขออภัยที่ต้องเรียนว่า เมื่อประมาณสัก15 ปีก่อนเนี่ย ประเทศมาเลเซียนี่ผมว่าล้าหลังกว่าประเทศไทยมาก มากเลย ผมไปเมื่อประมาณสัก5 ปีที่ผ่านมานี่ตกใจ โอ้โห บ้านเมืองเจริญพัฒนาเป็นระเบียบเรียบร้อย บ้านเมืองเข้าสู่ระบบระเบียบ ส่วนหนึ่งก็คือว่ามีการจัดระเบียบการทำงาน มีการจัดการเรื่องกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยเข้าระบบหมด เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ปรับปรุงไม่เปลี่ยนแปลงประเทศไทยวันนี้นี่ผมแน่ใจครับ ว่ามาเลเซียจะล้ำหน้า ไทยไป ไกล ขณะนี้เราอยู่หลังญี่ปุ่นประมาณ50 ปีเป็นอย่างน้อย ทั้งๆเมื่อ50 ปีก่อนเนี่ย ผมว่าญี่ปุ่นกับเราเนี่ยเท่ากัน หรือประมาณสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเท่าอายุผมเนี่ยประมาณ60ต้นๆเนี่ย ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าแบนราบเหมือนที่เกิดสึนามิเมื่อเดือนที่แล้ว เมื่อเดือนมีนาคม สงครามโลกครั้งที่สองทำให้ญี่ปุ่นเกือบไม่มีอะไรเลยแต่หลังจากนั้นมาเป็นเวลาเพียง 25-30 ปีวันนี้ญี่ปุ่นเป็นมหาอำนาจของโลก มีเงินเป็นอันดับสอง ถ้าวันนี้อาจจะเป็นอันดับสามถ้า รองจากอเมริกาจีนแต่ผมแน่ใจว่าญี่ปุ่นนี่ฐานเขาแน่นกว่า เกาหลีตามมา เกาหลีในกระบวนการของกรรมกรแรงงานนี่เข้มแข็งมากถ้าท่านสังเกตเวลาเขามีการ strike มี general strike กัน จะมีการ คือเขามีกฎหมายบอกว่าให้ หยุดงานได้โดยถูกต้องและเวลาเขาหยุดงานนี่มีเป้าหมายชัดเจนมีการต่อสู้ชัดเจนมีผู้นำมีการบอกว่า ประเด็นเรียกร้องเรื่องอะไรมันก็คุยกันง่าย ระหว่างฝ่ายทุนหรือฝ่ายกำกับอำนาจอยู่กับฝ่ายผู้เป็นกรรมกรหรือผู้ใช้แรงงาน วันนี้ประเทศไทยเราก็คิดว่าอยากจะมีกฎหมายเพื่อการชุมนุม แต่บังเอิญไปกำหนดในลักษณะที่ว่าถ้าจะชุมนุมนี่ต้องให้รัฐบาลอนุญาตผมว่าอย่างนี้ไม่ได้ ห้ามเลยหยุดเลย ผมก็เลยคิดว่าเรามีปัญหาเรื่องกฎหมายไม่เฉพาะแต่เรื่อง การชุมนุมในที่สาธารณะจะมีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องกรรมกรที่เป็นปัญหามาตั้ง ผมไม่แน่ใจว่าท่านอาจารย์วันชัยกับคณะได้ผลักดันกฎหมายมาตั้งแต่ปี18ได้มั้ง แต่ปรากฏว่า ในข้อกำหนดของกฎหมายเนี่ยมีการไปห้ามเรื่องการนัดหยุดงาน เครื่องมือของกรรมกรมีเรื่องเดียวครับ ในการที่จะต่อรองให้เกิดความเป็นธรรมระหว่างการกระจายรายได้ ในสังคมอุตสาหกรรมนี่ตัวแทนของประชาชน ในพลังการผลิตในพลังเศรษฐกิจของชาติเนี่ยก็คือรายได้ก็คือเงินเดือน เดี๋ยวนี้รายได้ของประเทศหรือเงินเดือนที่ หรือเงินของกรรมกรเนี่ยก็คือส่วนแบ่งที่จะเป็นการกระจายออกมาจากกองทุนที่มีการลงทุนไปก็คือเอามาจาก capital ระบบ capitalist หรือ liberalism หรือระบบเสรีนิยมเนี่ย มันต้องประกอบด้วยองค์ประกอบสองอย่างนี้เท่านั้น ก็คือส่วนของ ทุนก็คือเงินที่มาลงทุน เงินเฉยๆนี่ไม่มีกรรมกร อะไรก็เดินไม่ได้หยุดนิ่งเครื่องจักรหยุดอะไรหยุดหมด แต่เมื่อทำงานผลิตออกมาแล้วรายได้ขายได้ ผลประโยชน์จะเป็นของประชาชนทั่วไปอย่างแท้จริงแต่ว่าผลประโยชน์ส่วนหนึ่งที่มันเริ่มต้นไปจากตัวเงินคือไปจากกรรมกร เพราะฉะนั้นรายได้ของกรรมกรวันนี้ ผมเท่าที่ดูเนี่ย ก็มีพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าจะมีการ เพิ่มรายได้ให้ ค่าแรงขั้นต่ำขึ้นมา 25% ภายใน2 ปีมีการติดประกาศไปทั่วโลก พวกนี้ยัง ผมไม่อยากจะพูดว่าไร้สาระมันไม่ใช่ แม้แต่พรรคเพื่อไทยเอาล่ะผมก็เข้าใจว่ามีความพยายามที่จะผลักดันเรื่องนี้ออกมา คุณทักษิณที่ประกาศออกไปเมื่อวันที่ 23 ที่ธรรมศาสตร์เนี่ยที่โทรมาจากดูไบมาจากทางไกลมาประกาศว่า ต่อไปนี้ ค่าแรงขั้นต่ำจะไม่ใช่100 กว่าบาทไม่ใช่200 บาทอย่างที่เป็นอยู่ จะต้องเป็นอย่างต่ำ300 บาทขึ้นไปเมื่อ6 เดือนแรกถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล นั่นก็คือลักษณะของ รัฐบาลที่จะเข้ามามีอำนาจแล้วก็มีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องกรรมกร แต่ผมเห็นว่าเรื่องที่มีความสำคัญมากกว่านั้น การไปกำหนดอย่างนั้นโดยพรรครัฐบาลหรือฝ่ายนายทุนก็ตามผมคิดว่ามันไม่ใช่ ผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือฝ่ายกรรมกรจะต้องเป็นผู้เริ่มต้นในเป็นผู้กำหนดข้อเสนอเอง จะต้องมีคณะกรรมการร่วมกันระหว่างฝ่ายทุนหรือฝ่ายเจ้าของโรงงานกับฝ่ายตัวแทนกรรมกรที่รวมกันอย่างเป็นพลังเนี่ย แล้วก็มีการต่อรองกัน การต่อรองพลังของกรรมกรคืออะไรครับก็คือการหยุดงาน การหยุดงานทั่วโลกเนี่ยไม่มีใครเขาห้าม มันเป็นกติกาที่หยุดร่วมกันได้ แต่การหยุดงานแล้วนี่มันทำให้บริษัทเจ๊งบริษัทต้องปิดไปแล้วพวกกรรมกรก็ไม่มีรายได้มันก็จะมี limit ของมันอยู่ การหยุดงานก็มีการคุมตัวเองฮะไม่ใช่หยุดกันแบบ anarchism ก็คือแบบอนาธิปไตยไม่ใช่ อยากหยุดเมื่อไหร่ก็หยุดไม่ใช่มันจะมีประเด็นของการหยุดว่าจะมีการศึกษาข้อมูลร่วมกันอยู่ว่ารายได้ของการลงทุนมันเท่าไหร่ capital มันเริ่มต้นเท่าไหร่รายได้เท่าไหร่ กำไรเท่าไหร่ กำไรวันนี้เนี่ยมันไปกองอยู่ที่ฝ่ายทุน มันไม่กระจายมาหาฝ่ายกรรมกร วันนี้กรรมกรคนไทยคนทั่วไปญาติกรรมกรพ่อแม่กรรมกรใครใครจึงยังยากจนอยู่ นี่คือปัญหาที่เป็นอยู่ นี่ถามว่าปัญหาคืออะไร ปัญหาในวันนี้กรรมกรไทยยังขาดพลังในการต่อรองครับ ขาดพลังในการต่อรองนี่เพราะว่าหนึ่ง ตัวเองก็มีปัญหาในตัวเองของวงการพวกเรานี่แหละ ก็คือไม่สามารถรวมกันเป็นเอกภาพได้ ผมก็ไม่แน่ใจว่าวันนี้มีองค์การกรรมกรอยู่กี่กลุ่ม ไม่ทราบว่าวันนี้ มีตัวแทนมาร่วมในกิจกรรมกันสักกี่กลุ่มกี่คณะ แต่ว่าสิ่งที่เป็นพลังกรรมกรที่ถูกต้องชอบธรรมหรือที่เป็นอนาคตของสังคมไทยที่เราปรารถนาก็คือพลังกรรมกรเพื่อประชาธิปไตย ในสังคมคอมมิวนิสต์เองในสังคมสังคมนิยม ไม่มีกรรมกร อาจจะมีเพียงผู้ใช้แรงงาน มีเพียง worker แต่ว่าในสังคมที่เป็นประชาธิปไตยทั้งหลายนี่คือสังคมอุตสาหกรรม ที่พัฒนามาจากสังคมเกษตรกรรมที่ ไปหาหน่อไม้หาปูหาปลามาทำมาหากินกันนั่นคือสังคมแบบเก่าสังคมแบบโบราณ คล้ายๆกับสังคมแบบสมบูรณาญาสิทธิราช ซึ่งวันนี้ในโลกไม่มีแล้วเขาเรียกว่าการปกครองแบบโบราณ วันนี้ไม่มีครับ วันนี้ประเทศที่เจริญพัฒนาทั้งหลายทั้งเก่าและใหม่ ไล่มาจากญี่ปุ่นอเมริกาอังกฤษ ล่าสุด แม้แต่สิงคโปร์แม้แต่เพื่อนบ้านใกล้บ้านเราไต้หวัน ผมคิดว่า เขาเจริญพัฒนาเป็นประเทศ เจริญได้ด้วยพลังของอุตสาหกรรมแท้ๆเลย และแน่ๆครับ เขามีทั้งกรรมกรที่เป็นแรงงานภายในของเขาเองซึ่งไม่พอเลย ขณะที่กำลังเร่งรัดพัฒนาประเทศไม่พอจึงมีการ import มีการนำเข้าแรงงานจากประเทศไทยจากประเทศเวียดนาม ปรากฏว่า แรงงานไทยไปที่นั่นได้เงินเดือนคนละ12,000 12,000ต้นๆอาจจะมีโอทีทำงานอีก เต็มที่ได้ประมาณ 15,000 หรือ 18,000 ความจริงถ้าทำงานในประเทศขนาดนี้เนี่ย รัฐบาลไทยมีงานอะไรต้องทำมากมายมีเงิน ถ้าไม่มีก็สามารถที่จะเอาเงินมาลงทุนได้เพื่อสร้างชาติสร้างประเทศให้เจริญพัฒนาได้กรรมกรเราเหลือเฟือคนทำงานเราเหลือเฟือจนต้องส่งออกไปต่างประเทศ แทนที่จะได้เงินกลับมาพอสมควรนี่เงินกลับมาก็ไม่พอใช้หนี้ ต้องไปใช้หนี้ นายทุน หนี้นอกระบบอีก ผมจึงเห็นใจกรรมกรผมมีโอกาสไปเยี่ยมกรรมกรไทยใน สิงคโปร์ในตะวันออกกลางในไต้หวัน ยิ่งช่วงที่ผมเป็นสมาชิกวุฒิสภานี่ผมไปดูแล้วว่ายังไม่เกิดความเป็นธรรม ประเทศที่ไม่เอาเปรียบกรรมกร ผมว่ามีอยู่ที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีวันนี้กรรมกรไทยนะครับ ปรากฏว่า พวกเราก็ไปช่วยเขาในงานที่มัน เขาเรียกว่างานคิดนะก็คืองานที่สกปรกงานหนัก งานที่มันอันตรายสกปรกงานหนักคนไทยเนี่ยอยากได้รายได้สูงนี่ไม่ถือแล้วเขาก็จ้างเท่าคนญี่ปุ่น จ้างเท่าคนญี่ปุ่นนี่วันหนึ่งได้เงิน บางงานนะวันเดียวนะ ได้เงินเป็นหมื่นนะครับ วันเดียวนะ คิดดู วันหนึ่งทำงานได้10,000ถ้าทำงานสัปดาห์หนึ่ง5 วัน 7 วันหรือ6 วัน คนไทยขยันนะจะได้เงินไปเท่าไหร่ เมื่อรายได้สูงอย่างนั้นเนี่ย คนไทยจึงยินดีที่จะแสวงหาวีซ่าเข้าคิวยาวมีการต่อรองมีการกู้อะไรต่างๆมาเพื่อจะผลักดันตัวเองให้เข้าไปในประเทศนั้นให้ได้เมื่อเข้าไปได้แล้วเขาก็จ้างก็อยู่ต่อ สมัยก่อนไต้หวันก็ทำคล้ายกันแต่ปรากฏว่าตอนหลังนี่เอาเปรียบ สังคมนายทุนเอาเปรียบเท่านั้นน่ะ ก็คืออยากให้ค่าจ้างแรงงานนี้ต่ำสุด กรรมกรเราก็ต้องการ ให้ได้แรงงานสูงสุดบังเอิญว่าถ้าเป็นพลังที่อ่อนเปลี้ยอย่างที่เป็นอยู่ในประเทศไทยวันนี้เนี่ย เราจึงขาดพลัง จึงขาด อำนาจต่อรอง ผมจึงเรียนว่าวันนี้ไม่แน่ใจว่าฝ่ายพลังกรรมกรถ้ายังไม่เข้าใจตรงนี้ผมอยากให้ ทุกกลุ่มเนี่ยได้มารวมกันเป็นเอกภาพเพื่อสนับสนุนพลังกรรมกรเพื่อประชาธิปไตย จึงมีความยินดีอย่างยิ่งที่ทางกระบวนการประชาธิปไตยแห่งชาติซึ่งมีคุณวิโรจน์ พูลสุข ท่านชิงชัยมงคลธรรมกับคณะ จาบัญชัย กับท่านพลโทประสิทธิ์นวาวัฒน์แล้วก็คุณนิคมกับคณะทั้งหลายที่ได้ร่วมกันเป็นกรรมการผลักดันเรื่องนี้อยู่ ผมเองยินดีให้การสนับสนุนในกิจกรรมในทิศทางที่กระบวนการกำลังจะเคลื่อนไป ในช่วงที่ผมทำรายการทีวีทำหนังสือพิมพ์ ผมก็เชิญท่านอาจารย์วันชัยได้ กรุณาเขียนให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนว่าทิศทางที่ถูกต้องชอบธรรมในการสร้างประชาธิปไตยคืออย่างไร ก็ทำมาได้พักหนึ่ง วันดีคืนดีก็มีอำนาจที่ มาจากการเลือกตั้งเหมือนกันแต่ว่าเป็นการเลือกตั้งที่อยู่ภายใต้ระบอบเผด็จการก็เลยได้เผด็จการมา ก็เลยมาใช้อำนาจนี้มาปิดปากปิดหูปิดตาใครพูดดีใครพูดเป็นประโยชน์กับประชาชนกับแผ่นดินนี่ปิดหมด หนังสือพิมพ์ผมก็เลยถูกปิด ไม่เฉพาะหนังสือพิมพ์ เว็บไซต์อิเล็กทรอนิกส์มีเดียสมัยใหม่ที่เราใช้กันอยู่ก็ถูกปิด ผมก็ ถือว่าวันนี้ปัญหาของชาติจริงๆก็คือการปกครองโดยระบอบที่ว่าเนี่ย ซึ่งเป็นระบอบอำนาจของคนกลุ่มหนึ่งซึ่งแน่นอนแหละครับมีกลุ่มทุนอยู่เบื้องหลัง กลุ่มทหารถูกใช้ ก็ฟ้องมาที่ท่านพลโทประสิทธิ์นวาวัฒน์ว่าถ้ายังไงท่านช่วยกรุณาไปเป็นอาจารย์โรงเรียนนายร้อยจปรให้ผมหน่อยหนึ่ง แล้วก็ บอกว่าถ้าหากว่า กองกำลังทหารเนี่ย ถ้าเป็นกองกำลังทหารเพื่อประชาธิปไตยก็อยากขอความกรุณาอย่าเป็นเครื่องมือของอำนาจที่ไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรม นอกจากนั้นสิ่งที่ผมอยากปิดท้ายอยู่ 2-3 เรื่องก็คือว่า วันนี้โหมดของประเทศไทยเนี่ย อาจจะไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาแต่ว่าเขากำลังมุ่งไปที่การเลือกตั้ง พอพรรคที่กำลังมี อำนาจอยู่หรือกำลังถืออำนาจอยู่อาจจะไม่อยากให้มีการเลือกตั้ง อาจจะไปสร้าง สงครามกับประเทศเพื่อนบ้านที่จะดึงความสนใจของประชาชนคนไทยไปที่ชายแดน อาจจะ อ้างเป็นเหตุในการที่จะไม่ให้มีการเลือกตั้งก็ได้ เมื่อเป็นอย่างนี้ผมจึงรู้สึกจะมีความเป็นห่วงมากขึ้นว่าถ้าเราไม่สามารถเปลี่ยนโครงสร้างหรือระบอบ อำนาจเผด็จการที่กำลังครอบประเทศไทยอยู่ ให้ไปสู่ในทิศทางของประชาธิปไตยไปผมคิดว่าอนาคตของประเทศไทยนี้ยังมืดมน แต่ว่าถ้าจะเป็นอนาคตที่สดใสเนี่ยที่ผมตั้งใจมาวันนี้ผมก็ต้องการเรียนท่านว่าผมยังหวังว่าพวกเราพลังกรรมกรจะรวมกันได้ แล้วจะกลายเป็นพลังอำนาจในการต่อรอง กับคนที่ถืออำนาจรัฐอยู่ในปัจจุบันซึ่งผมถือว่าเป็น อำนาจของฝ่ายเผด็จการเผด็จการทุนบวกอำมาตย์บวกทหาร ที่มารวมกันเสร็จแล้วก็ทำให้แม้แต่กรรมกรวันนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ในการต่อรองได้ ถ้าเป็นไปได้พรรคการเมืองที่กำลังอยากมีอำนาจถ้าทำเรื่องใหญ่ยังไม่ได้ไม่สำเร็จ ผมขอความกรุณาว่าเราน่าจะผลักดันการเสนอนโยบายในการแก้ไขกฎหมายเช่น พระราชบัญญัติแรงงาน 2518 ที่ผมกล่าวถึงเมื่อสักครู่เนี่ย ตรงนี้น่าจะมีการเปลี่ยนแปลง กฎหมายใหม่ให้สามารถชุมนุมได้ถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าไม่อย่างนั้นไม่มีอำนาจต่อรอง และก็ไม่มีพลังหรอกครับ ถ้าไม่มีโอกาสในการที่จะทำ General Strike ไม่มีโอกาสในการหยุดงานนัดหยุดงานกันแบบ เป็นพลังต่อรองของกรรมกรได้ผมคิดว่าพลังก็จะไม่เกิดขึ้นนี่คือการสกัดกั้น ของพลังฝ่ายอำนาจเผด็จการ ที่กำลังครอบงำประเทศไทยมาเกือบ80 ปีแล้ว นะครับปีนี้ปีที่78เรายังไม่เคยมี อำนาจอธิปไตยของประชาชนอย่างแท้จริง ผมจึงหวังว่า ถ้าพลังของกรรมกรของชาติไทย สามารถรวมกันได้ไม่ว่าท่านจะอยู่ตรงไหนในวันนี้ ขอให้ได้โปรดกรุณาได้สำนึกว่า ความเป็นพลังกรรมกรนี้จะมีคุณค่าต่อการสร้างชาติอย่างยิ่ง ถ้าเรา ทำไปตามอุดมการณ์ของประชาธิปไตย จะไม่มีพลังกรรมกรที่จะนำไปใช้โดยระบอบสังคมนิยม จะไม่มีพลังกรรมกรที่จะนำไปใช้เพื่อการพัฒนาประเทศในระบอบเผด็จการเพราะว่าเผด็จการนั่นคือเผด็จการทุนนิยมก็คือจะมี ฝ่ายทุนอยู่เบื้องหลังทั้งสิ้น เมื่อฝ่ายทุนอยู่เบื้องหลังแน่นอนครับต้องการกดขี่กรรมกรต้องการกดไว้โดยอะไรฮะโดยกฎหมายกฎหมายฉบับไหนครับก็กฎหมายอย่างที่ผมกราบเรียนเมื่อสักครู่นี้เพราะฉะนั้นถ้าไม่แก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องกรรมกรและถ้าไม่มีนโยบายใหม่ ถ้าไม่มีนโยบายใหม่ ที่จะให้พลังกรรมกรเป็นพลังในการสร้างชาติ ผมคิดว่าอนาคตของประเทศไทยยังมืดมนต่อไป ผมขอกราบเรียนเบื้องต้นเพียงเท่านี้ก่อนถ้าเผื่อท่านจะมีประเด็นที่จะนำเสนอแลกเปลี่ยนกันผมก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งขอบคุณครับคุณวิโรจน์ครับ
ครับ